ปกติแล้ว
อืม
บางส่วนได้นำคลิปบรรยากาศของสะพานพระรามแปดในวันที่แตงโมประสบเหตุมาโพสต์ลงในโซเชียลโดยเป็นคลิปจากกล้องหน้ารถโดยระบุข้อความว่าขับรถขึ้นสะพานพระรามแปดในวันเกิดเหตุช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มห้านาทีใกล้เคียงกับเวลาที่ระบุในรูปของกติกและไฟบนสะพานไม่ได้เปิดแต่อย่างใด
อืม อืม ไม่ใช่หรอก
ดิฉันแล้วนางก็ถ่ายไว้โอเคไฟสะพานพระรามแปดเอ้าไหนอ่ะชีปิดค่ะ ที่ให้การของบุคคลบนเรือ
อืม แต่วันนั้นแอดไม่ได้นั่งอยู่ถึงสามไม่ได้นั่งอยู่ถึงสามทุ่มเนาะ เนาะวันนั้นที่แอดไปแอดไม่ได้นั่งถึงสามทุ่มนะแต่จริงๆแล้ว
ดูความเสถียรของไฟซึ่งเป็นเรื่องปกติของการทดลองระบบไฟ แต่ข้อมูลดังกล่าวกลับตรงข้ามกับสิ่งที่ชาวเน็ตนำภาพมาเปิดเผยทีมข่าวท็อปนิวจึงลงพื้นที่ไปสำรวจที่บริเวณกล้องวงจรปิดตามวันและเวลาดังกล่าวจนสามารถหาภาพได้จากสถานที่แห่งหนึ่งที่อยู่ใกล้กับสะพานพระรามแปดซึ่งสามารถบันทึกภาพเปิดปิดไฟในช่วงเวลาดังกล่าวไว้อย่างชัดเจน
อืม
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดไฟสวยงามของสะพานพระรามแปดที่ถูกปิดลงในเวลา
อืม
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับอีกเก้าวินาทีเป็นการบ่งบอกได้ว่าไทม์ไลน์ของกติกที่ให้ข้อมูลกับรายการดังกล่าวนั้นอาจจะไม่เป็นความจริง
อืม
อีกหนึ่งคลิปกล้องวงจรปิดนะคะ เป็นท่าเติมน้ำมันค่ะ ที่เรือลำนี้เทียบท่าไปขอเติมน้ำมันเรือ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดนะคะ ซึ่งซึ่งนี่ค่ะจุดนี้นะคะ เรือมาแล้วนะคะ ในวงแดงๆ มาเติมน้ำมันนี่ก็มืดแล้วนะ ไฟชาวบ้านเนี่ยเปิด
อืม
ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาสว่างเลยนะคะ นะคะ
อืม
เห็นว่า ร้านนี้เนี่ยเขารับเติมน้ำมันเจ็ตสกีใกล้ๆกับสะพานพระ
อ่า ข่าวนี้ใครเคยได้ยินบ้าง ข่าวข่าวนี้ใครเคยได้ยินบ้างคะ เราได้ยินแค่ว่าแต่เติมน้ำมันตอนขาไปใช่ไหมคะ ใช่ไหม เราได้ยินแค่ว่าตอนเติมน้ำมันนะคะเติมน้ำมันตอนขาไปแต่ใครเคยเห็นตอนตอนเติมกลางคืนบ้างไหม อ่ามาฟังกันค่ะนะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าเออมันจะมีอะไรออกมาเยอะแต่ถ้าถามว่าเราไม่ย้อนไทม์ไลน์ค่ะ ช่องช่องแอดเนี่ยชอบพาไปอย่างนี้นะคะเออเพื่อที่จะไปดูซิว่าอ้าวทำไมเรื่องแบบนี้ทำไมมันไม่อยู่ในในข่าววะอะไรเงี้ย เออเพราะว่าไอ้ข่าวที่ออกคือออกช่องอะไรช่องเก้านะคะนะ
นั่งเกล้านนทบุรี เป็นการเติมก่อนที่จะไปรับประทานอาหารในจังหวัดปทุมธานี
เดี๋ยว
ซึ่งเด็กปั๊มยืนยันว่า ท่าทีของทุกคนในเรือสนิทสนมกัน
อืมครับ
มีกี่คนผู้สื่อข่าวถาม เด็กบอกว่ามีห้าคน เอ๊ะทำไมมีห้าตามข่าวออกมาหกไม่ใช่หรือ
อ่า
มีห้าคนก็มีแน่นอนคุณแตงโม แล้วก็สองก็คืออ่าคุณกติกเป็นผู้จัดการส่วนตัว แล้วก็คุณโรเบิร์ตนะคะ คุณปอ แล้วก็คุณจ๊อบ ไม่เห็นคุณแซน
อืม
ไม่เห็นคุณแซนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวนะ
เด็กปั๊มบอก
การที่แวะเติมน้ำมันนะคะ เติมที่ถ้าขาไป ถ้าขาไปนะฟังนะ ถ้าขาไปจะมาเติมที่ท่าเรือ นั่งเกล้าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าการเติมน้ำมันนะคะ มันต้องเติมนะคะ ก่อนที่แซนจะลงเรือนั่นคือที่บาลาไมย คือการเทียบท่าที่บาลาไมยก็คือการเติมน้ำมันตรงนั้น ก่อนออกเดินทางไปกินข้าว เพิ่งจะเติมจะแวะไปเติมอีกทำไม เพราะฉะนั้นข่าวนี้คือข่าวไม่จริงนะคะ หมายถึงว่าหมายถึงว่าเวลาค่ะ
ว่าตอนเข้ามาเทียบท่าหน้าร้านเนี่ย ปกติทางร้านก็ไม่รับเติมน้ำมันให้เรือทั่วไป แต่กลุ่มเพื่อนของแตงโมขอความช่วยเหลือ บอกว่าให้เติมน้ำมันให้หน่อย ก็เลยเติมให้
อืม
ก็เห็นทั้งหมดห้าคนเป็นผู้ชายสามผู้หญิงสองก็คือแตงโมกับผู้จัดการส่วนตัว แต่ระหว่างกำลังเติมให้เนี่ย คนในเรือซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นผู้จัดการของคุณแตงโมหรือเปล่า หรือเป็นผู้ชายที่อยู่ในเรือนี่แหละ
ครับ
ได้โทรศัพท์หาเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งเด็กปั๊มบอกว่าไม่ทราบว่าปลายสายเป็นใคร แต่จากลักษณะการพูดคุยเหมือนการนัดแนะ ให้มาเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ซึ่งเมื่อเติมน้ำมันเสร็จแล้วเรือของกลุ่มเพื่อนคุณแตงโมก็เคลื่อนออกไปจากฝั่ง